ไปถามราคามึงดู
ไปถามราคาดูไป
เพื่อได้เมื่อจักโตตัว
ไปพี่เขาว่าสองตัวหมื่น
ไปอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
ให้เอกนำทาง กูก็ไม่แพงนะ พี่น้องคะ21,100ก็ถือว่าบ่แพงเด้เบิ่งแล้วพันดูพันแบบ แม่นมสาวอะไรประมาณนี้ สวยมากเลยนั่นน่ะ
สวยสวยตัวนี้สวย
สวย เว้ยสวยอยู่
<laughs> นั่น
สวยอยู่แปลว่า อีพ่อ
อุ้ย
พ่อสิส้มงัวไปยังไงเมื่อหนนะ
ไปวัดอะไรนะคุณโอ้ไปกันวัด
พี่บัสก็อยู่นี่เหรอคะ ไปพาไปไอ้ย่าเขาไปข้างใน
โน่นโน่นโน่นเสียอะไรโน่นเสียอะไรโน่นโน่นโน่น
เบ้ยพระเอก เดี๋ยวไปหาพระเอกกัน
<laughs>
เดี๋ยวให้ค่าขนมค่าทาง
อ่ะไปจบ
พี่น้องคะวันนี้ออมแอมจะพาทุกท่านมาตลาด
ต้นได้สักตัวนะ โคกระบือ
โคกระบือ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปตามหาพระเอกวัดกันค่ะ ว้าย
ต้นได้สักตัวไปแม่
ใส่ล่ะไอ้วัด
ให้ไอวัด
ว่าหันเห็นไอ้วัดแบบๆไปแล้วไปเหรอ พระเอกวัดไปยังคะ
นั่นเด้พุ่นนะเสือไล่ๆพุ่นนะ
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
เขาเจ้าว่า40,000ถ้วนด้วย
ไอ้แล้วสิเอาดีบ่นั่น
ได้บ่ ไม่ยังบ่รับ
อุ้ยสวยมาก
ไม่กลับ มาดูว่า ไม่แพง ควายดอน พี่น้องคะพระเอกจะเอาควายดอน
ควายดอนเพลิน
25,000
อุ้ยถูกถูกมากนะ 25,000
ถูกมากเลยนะคะ
สวยนะ <laughs>
มันเป็นนะครับไฟเนื้อไง
เอ้ยแล้วไอ้ตัวกุจุกกุจิกแบบนั้นล่ะครับ
ตัวละหมื่นกว่า
ตัวละหมื่น
คือแห้งเนาะ มันย่างเขาสื่อว่าหันนะ ย่างเขาว่ากันสื่อว่าหันนี่จะ
ซื้อไหม
มันนี่ควายถือตัวพี่
เบิ ดล้านกว่าบาทแล้วมีแต่ตัวละ40,000 70,000
สวยแบบนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม
แสน
สวย
แต่ราคานี้
บางตัวก็ไม่สวยเท่า แต่เพียงตัวนี้
ครับแม่ม่านแม่ม่านครับ
พ่อกับพ่อใดพ่อบ้านบ้านนี่บ่
ครับ นะครับ
เป็นแม่ม่าน
เขาเจ้าทับใบผมหาใบบ่พ่อเพิ่นหาใบบ่พ่อนะ
พี่
สวกอยู่เลยเดี๋ยวนี้เลยครับ
ไม่มันคุ้มนะ
เท่าหา500
20,000
ไม่มันจากกันทองกับดอนหรือบ่ดอนซะเดะ
มื้อนี่แหม ซื้อเลยเดี๋ยวผมไปส่งบ้านเลย
เบ้ยเอามา
อ่ะ
มันไม่ชัดเจนไม่อยู่บ้านมันก็มีเยอะแล้ว
อ๋อแต่มันไม่รู้ว่ามันท้องกับใคร
อุ้ย
ท้องกับใครเหรอพ่อ
ก็บอก
<laughs>
ทองบ่มีพอ
กันเก้าเจริญ
อ้าวท้องกับบักเก่าเจริญ
ทองบ่มีพอ
ท้องบ่มีพอบ่มีพอมันบ่ค่ะ
โอ้ยไอ้
แต่กับ25,000
เพิ่งเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้
ใช่ไหม
ถ่ายดู
เออดีเด้อ
บ่อยากได้อยู่อยากเลี้ยงงัว
ไม่คิดว่าจะมาเจอพระเอกนะคะ พระเอกเรามักงัวเรามักควาย โอ้ กินไหม จ้า แม่ อันนี้ขายบ่จ้า
<laughs> ใครว่าจ่าแล้ว
เอาไง เอา แม่ไม่มีไวตามิลหรอ นี่ไงเหลือคนขวดพอดี
บ่ได้เอามาเสีย
ไวตามิล1 ขวดค่ะ
อยู่จัง
แม่เอาขยะไหมคะ
นี่ยังกินมันนี่
เอาอะไรคะเรียกเอาเลย ไม่กิน8 นาทียัง
สี่
4 นาทีถ่ายต่อไป เพราะว่าเราต้องโอนเงินผ่านมือถือ
สี่จะที่ตายต่อไป ได้เราไม่ได้สี่
เดี๋ยวนะค่ะ ป้าดเพิ่งก็เห็นบรรยากาศเพิ่งไอ้วัดแล้วยังบ่จบ
ก็ต้องได้ตัว
นาย คือแถอารมณ์แบบนายหอยเด้
ได้
นั่นเสือลายๆนั่นพระเอกเข้าได้นั่น เอาแม่พี่เลี้ยงเลือกเอาเลย เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะเดี๋ยวพี่จ่ายให้
พี่อ๋อมแอมบ้าจากตัวป่ะ
ไม่พี่ไม่มีคนเลี้ยงอยู่ดี
เฮ้ย
อีหลี
เอาขึ้นรถบัสไหม
เอาขนรถบัส
<laughs>
แต่ว่ามันหนาฮักแห้งเด้ตัวปูติปีอยู่น่ะ
ใช่ใช่ ควายเผือกนะถูกมากเลยนะเนี่ย
แต่ว่าแต่แม่หนูเปิดไม่ได้
เฮ้ย ไม่เอกเปิดอะไรล่ะ
บ้านวันนี้ กลับรถบัสนี่ได้คอนเทนต์หลายคอนเทนต์เลย
ที่สุด
ที่สุดเลยค่ะจักบาทค่ะแม่20เดี๋ยวหนูโอน
เดี๋ยวมาเด้อแม่
เราสิเอาได้นั่น
แม่แล้วสิเอาตัวนั้น
เราเสียดายเราไปซื้อมาหม่องอื่นแพงกว่านี้แล้วว่ะ
ใช่ใช่ที่อื่นแพงวันนี้ถูกมากเขาว่า ควายสิมีกันขึ้นกันลงคือท้องเขาวะ
น่ารักมาก
ไม่ห่าง
อุ้ยบรรยากาศโคตรดี
สวยมาก
พี่จะไปยืนนั้นถ้ากดถ่ายให้กดตรงนี้นะคะ โอเคนี่ ถ่ายรูปตรงนี้นะไม่ต้องออกจากวิดีโอ ไม่ตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเอามุมเดิมให้มันเห็นวิว อะไรครับ
อุ๊ยสวยมาก
อำเบ
<laughs>
<laughs> ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดอีหลีค่ะ
อุ๊ยควายเผือก
น่ารักมาก
สวยมาก
เบอร์ให้พระเอก
ใส่ โอ้ นั่นบ่เสื้อเขียว
ตัวตึงเลยป่ะพ่อ
นั่นเสื้อเขียวตัวตึงเขาว่า
ตัวตึงตัวตึงรองเท้าไม่ใส่ด้วย
เออ
มันหมดเหรอคะ
ตลาดควายโคกระบือเด้อจ้ะ
วันที่ 20ก็ไปออกสื่อก็ไปตามมาสเตอร์
ที่ไหนอ่ะ โอ้ยก็หล่นเลย ดังในนี่จริง
อ้าย
เบอร์ 8เหรอบ่
แม่เพิ่นมาขอขายอันนี้ถ่ายรูปเพิ่นว่า เพิ่นน่ะ
ถ่ายได้มาถ่ายได้
มาค่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาถ่ายได้เด้อ
รูปละ 20 บาท
ตัวตึงตัวตึง
<laughs>
รูปละ20 บาทมาเร็วๆมาถ่ายมาเล่นนะเจอ มาปัจจุบันไง รถ นี่เด้
อู้
เอกเริ่มทยอยมาแล้ว พอรอล่ะ
อุ้ยแสดงว่า ดูก่อนก่อน โมเดเมื่อไงน้องนี่
เลยเมื่อไง
มาอยู่ขอนแก่นอยู่
ผมอยู่เพื่อนหลวงพ่อครับอยู่ขอนแก่นครับ
ไปละกล้องกล้องนี่ไปครับ
ต้องคุยกันเลยครับ
โอ้ย โอเค
<laughs>
ผมอยู่
ถ่ายให้เราแน่
โอเคนะ
พ่ออยู่ขอนแก่น
กดถ่าย
หนึ่งสอง
แต่ทำให้
อ่ะหนึ่งสองโอเค
ได้คลิปพร้อมได้หนีถ่ายคลิปพร้อม
ได้คลิปพร้อมพุ่นน่ะ
มาลองถอดมาใจเลยดิครับ
บัวครับ งัวหลายตัวอยู่ขอบ
ป้าดไล่หอยตัวนี้
50 กว่าตัวอยู่ในคอก
ป้าดเดี๋ยวโสดไหมคะโสดไหมคะนี่
ผู้สาวถามซื้อต้องลดเลย
โสดไหมคะนี่
บัวครับ
บ่โสด
มีเมียแล้ว
พี่น้อง50โตถามว่าโสดบ่บ่โสดแล้ว
บ่โสดแล้ว บ่
ไปโซนแล้ว
เขาแก่ตัวนี้
คือบ่ว่าโสดผู้สาวผู้งามปานนี้แหม
ผมมีเมียแล้ว
โอ้
อุ๊ย
โอ้คักตัวสนะ
โอ้